สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch วันนี้นุชมาซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในโซนของ ผลไม้ วันนี้นุชมาเจอ ของอย่างหนึ่งที่อยากกินมากๆแต่ว่าที่สวีเดนนุชเพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกว่ามีที่นี่นะคะ เดี๋ยว เราไปดูกันว่า สิ่งที่นุชหมายถึงนั้นคืออะไร ตามไปดูกันเลยค่ะ ก่อนจะไปเดี๋ยวนุชให้ดูองุ่นตรงนี้ก่อน เห็นว่ามันสวยน่ากินดี แต่อันนี้ไม่ใช่ ที่นุชจะให้ดูนะคะ ที่นุชพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ต้องเดินไปอีกมุมหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คือเป็นครั้งแรกที่เห็นนะคะเพราะว่า ไม่เคยเห็นเลยนี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันคือ เดี๋ยวให้ดูชื่อก่อน นี่นะคะ อันนี้แปลเป็นภาษาไทยว่า ฝรั่งค่ะ เพื่อนๆดู อันนี้คือ ขีดละ 14.95 โครนนะคะเดี๋ยวจะเทียบเป็นเงินไทยให้ อันนี้ก็ กิโลละ 149.50 โครนคิดเป็นเงินไทยให้แล้วเมื่อสักครู่นี้ก็448 บาทค่ะ ดูนี่นะคะ เฉพาะ2ลูกนี้ก็ 41.26 โครนไปแล้ว ค่ะ 41.26 โครนคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 123.78 บาทนะคะ สำหรับคนที่อยู่เมืองไทยนะคะนุชว่าโชคดีมากๆเลย เพราะว่าได้กิน ฝรั่งสวยๆแล้วก็ ลูกใหญ่กว่านี้เยอะเลย อันนี้นุชตกลงไม่ได้ซื้อนะคะเพราะว่าลองจับดูแล้วมันแข็งมากๆเลยค่ะ และนุชก็เห็นว่าแพงด้วย เดี๋ยวไว้นุชกลับมาเมืองไทยนุชค่อยมากินดีกว่า และนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมี มะระด้วยค่ะนี่โซนนี้น่าจะเป็นโซนผักเอเชียนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรหัวปลีนะคะ แล้วก็นี่น่าจะเป็น ฟักแฟง ราคาจะแพงมากๆเพราะว่าอันนี้นุชว่าเขาน่าจะส่งมาจากเมืองไทยนะคะนี่ก็จะเป็น ขนุนอ่อน ขนุนอ่อนนะคะ ส่วนข้างบนนู้นนุชไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้มันคือลูกอะไร ไม่เคยเห็นแต่ว่าชื่อมันคืออันนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวนุชจะไป search ดูว่าอันนี้แปลเป็นภาษาไทยว่าอะไร แล้วก็เลยลงมานี่ก็จะเป็นทับทิม ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวโซนนี้ก็จะเป็นพวกแอปเปิลต่างๆ มากมายหลายชนิด ถัดนี้ก็จะเป็นพวกเห็ดไหนๆก็มาแล้วพาเดินดูสักเล็กน้อยนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นพวก อ๋อ นี่มีมะพร้าวแก่ มะพร้าวอ่อน แล้วก็นี่ก็จะเป็นพวกมะเขือเทศ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฟักทองต่างๆ หัวเผือกหัวมัน นี่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้ฮาโลวีนแล้วเขาก็เลยมีพวกฟักทองเอามาขายค่อนข้างจะเยอะ เจตนาของคลิปนี้ก็คืออยากให้ดูฝรั่งอันนั้นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะคะ เอาไว้เดี๋ยวเจออะไรน่าสนใจนุชจะพาไปดูอีก ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกับนุชคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เฮโด